เอาละ <laughs> มาละค่ะ เรามาแย่ไข่มดแดง เราจะได้แต่มดหรือเราจะได้ไข่ เขาบอกว่าให้เอา ถาดหรือกะละมัง มาตากแดดให้มันร้อนๆ มาแล้วใช่ไหมน่ะ ปัดไป <laughs> เอาแป้งไหมคะ
จะเอาไม้ออกยังไงมันสูงเกิน
ไปได้ไหมอ่ะ โอ้ระวังค่ะ มันไม่ได้ราบเรียบนะคะ โอ้ คือเรื่องของเรื่องอะ มาแล้วค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะ ค่อยๆนะคะ เอาไถ่ในถังเลย เอาไถ่ในกะละมัง นี่ เขาบอกว่าวิธีการคือ
มีเปล่า
มันจะร้อนน่ะ
โอ้
เย้ สุดยอดค่ะ
นี่หลังเดียวเองนะเนี่ย
ไข่มดแดงค่ะ
เดี๋ยวยังไม่หมด เอา
เดี๋ยวต้องกระจายมันให้ทั่วๆมันจะได้ร้อน
แป้ง
เดี๋ยวดิ
นี่ ยังไม่หมดนะเนี่ย
นี่ค่ะแป้ง โอ้โห เดี๋ยวนะคะ มันมาแล้วค่ะ เป็นกองทัพเลย <laughs> เราก็น้อย เป็นไงคะ สูตรเนี้ยเขาบอกมา ระวังนะคะที่ขามันกำลังจะขึ้นแล้วค่ะ เอา
นี่แค่ไม้เดียวนะไม้เดียว
เราต้องเอาอะไรเขี่ยมันด้วยคะ
เดี๋ยวก่อน
เอาไม้ที่พี่ตัดมาเขี่ยไหม